Aryavalokitteshwarang Bodhisattva Gambhira Prajna Paramita Charam
<laughs>
เหตุที่รับประทานอาหารเจเพราะอาม่าหรือย่าคุณย่าของผม ตอนที่ผมยังเป็นเด็ก ก็ได้มีโอกาสได้สัมผัส รสชาติที่เรียบง่ายและไม่จัดจ้าน แต่พอผมมาปฏิบัติธรรม ก็ได้มาทานมังสวิรัติ ตอนแรกก็ทานเจเขี่ยแบบคุณลุงจำลองศรีเมือง ตอนหลังพอได้มาฟัง พ่อท่านสมณะโพธิลักษณ์ สมณะสิกขมาศเทศสอนก็ทานอย่างสมบูรณ์จนถึงทุกวันนี้ กินเจหนึ่งครั้ง ชีวิตรอดเป็นหมื่นแสน มากินเจกัน กินเจกินมังกันเถอะครับ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อัปปยาปชังสุขขังโลเก ความไม่เบียดเบียนคนไม่เบียดเบียนสัตว์ เป็นสันติสุขในโลก กราบนมัสการครับ
อ่าอันนี้ฟังแล้วคุ้นคุ้นหู
อืม เออคุณคุณ <laughs> ได้ยินอยู่นะ
เป็นคำที่อยู่ในสันติภาพตอนกลางวันนะนะ
เออ
ฟังแล้วมันเออประทับใจอะนะ
ครับ
สันติภาพจะเกิดไม่ได้ถ้าเราเราท่านท่าน ไม่ได้มีสันติภาพเลยเนี่ยยังทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเราไม่มีสันติภาพเนาะ อ่าสันติภาพง่ายๆคือการ
ครับ
อ่าสันติภาพกับพวกสัตว์ทั้งหลาย เราไม่กินเธอแล้วนะ ไม่ใช่สันติภาพแต่ฉันขอกินขาเธอหน่อย
อืม อืม
สันติภาพภาษาอะไร เหมือนตอนนี้โลกที่เขากำลังรบกันนะ <laughs> สันติขอให้เกิดสันติภาพแต่เธอต้องมาเป็นเมืองขึ้นชนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ้าวสาธุ
Aryavalokitteshwarang Bodhisattva Gambhira Prajna Paramita Charam.